สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับน้องลีโอ อธิป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมักม่วน Lifestyle วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวานรายการไมค์หมดหนี้ น้องลีโอร้องคู่กับสดธนพลแชมป์เจ็ดสมัย มาในบทเพลง สาวกันตึม สนุกมากๆ สองหนุ่มน่ารักด้วย ตื่นกันทั้งรายการ แชมป์เจ็ดสมัยนี้ร้องเพราะนะคะ น้ำเสียงดี คือทั้งคู่ร้องได้ทำนองและสนุกเยี่ยมมากค่ะ เล่นเอาพี่ไลอันมีฟ้อนด้วยนะคะ เมื่อคืนนี้ปกติไลอันจะนิ่งๆ FC ท่านใดยังไม่ได้เข้าไปชม rerun เข้าไปดูได้เลยนะคะ วันนี้มาให้กำลังใจน้องลีโอเหมือนเดิมค่ะ ช่วงเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น รายการไมค์หมดหนี้ช่อง ยี่สิบสาม workpoint นะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะ วันนี้จะได้ร้องเพลงชิงดาวกันไหม ช่วงที่ร้องเพลงชิงดาวยอมรับเลย FC แฟนคลับเข้ามาเยอะมากเลย ต่างก็ให้กำลังใจน้องลีโอ แล้วก็เม้นว่าร้องเพราะกันทั้งคู่ แอดเข้าไปอ่านในคอมเมนต์แม่ๆน่ารักจริงๆนะคะ ต่างก็ชื่นชมน้องลีโอนะคะว่าร้องเพลงเพราะสดก็ร้องเพราะน่ารัก นี่แหละค่ะกำลังใจดีๆ มีให้กันเสมอ สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อนนะคะ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ให้กำลังใจกันและกันไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ